Liverpool จับฟิลิปต่อสัญญายาวหลังผลงานเข้าตาซีซั่นก่อน 5 ดีลวันปิดตลาดซื้อขายที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ ตำนานเรือยกย่องฟันไดเก่งระดับนี้มีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นในหนึ่งยุคสมัย
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว นาธาเนียล ฟิลิปกองหลังตัวสำรองของทาง Liverpool ทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตกลงสัญญาฉบับระยะยาวกับทางสโมสรเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่มีข่าวเรื่องการย้ายทีมมาโดยตลอดในช่วงซัมเมอร์ตามการรายงานจากทาง liverpoolfc.com โดยหงแดงจัดการมอบสัญญาระยะยาวจนถึงปี 2025 ให้กับกองหลังวัย 24 ปี โดยพวกเขาระบุว่าเพื่อเป็นการตอบแทนการโชว์ฟอร์มช่วยสโมสรในช่วงวิกฤตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จากการลงสนามไปกว่า 20 นัด และก็มีส่วนสำคัญที่พาทีมคว้าโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ซึ่งทางฟิลิปนั้นได้กล่าวเปิดใจหลังจากที่เซ็นสัญญาใหม่กับทาง Liverpool เป็นที่เรียบร้อย โดยระบุมาว่าเห็นชัดเจนเลยว่าหลังจากเมื่อปีที่แล้ว มันเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะ ที่ได้รับรางวัลจากสโมสร ผมดีใจมากที่ได้อยู่กับทางสโมสร และก็พร้อมเสมอหากพวกเขาต้องการผมอีกครั้ง ผมรู้สึกตื่นเต้นกับการก้าวต่อไป และก็รอดูว่าจะเกิดอะไรกันขึ้น นี่ถือเป็นเรื่องที่ดีที่สโมสรได้แสดงให้เห็นถึงการยอมรับในตัวผม และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผมนั้นนำสิ่งเดียวกันนี้กลับคืนให้กับสโมสรมากกว่าเดิมในทุกครั้งที่มีโอกาส สำหรับคอลูกหนังหลายๆคนแล้ว ช่วงเวลาที่ตื่นเต้นมากที่สุดอย่างหนึ่งในการเชียร์ฟุตบอลก็คือ ตามลุ้นว่าทีมรักของตนนั้นจะดึงเอาผู้เล่นหน้าใหม่ เข้ามาเสริมทัพกันมากน้อยแค่ไหน ในแต่ละรอบตลาดการซื้อขาย โดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์ของทุกฤดูกาล โดยมีไฮไลท์สำคัญอยู่ที่วันปิดตลาด ซึ่งปกติแล้วส่วนใหญ่ deadline จะตัดหลังจากผ่านพ้นวันที่ 31 สิงหาคมไปแล้วนั่นเอง โดยแน่นอนว่าการเซ็นสัญญานะฮะกับนักเตะตลาดวันปิดนั้นอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนัก เพราะไม่ได้มีเวลาให้แข้งใหม่ได้ปรับตัวกับทีมตั้งแต่ช่วงปรีซันฉะนั้นหลายๆครั้งจึงได้ประโยชน์ในเรื่องของความตื่นเต้นเร้าใจมากกว่าคุณภาพ อย่างไรก็ตามยังมีนักเตะระดับท็อปอีกหลายคนที่ตัดสินใจย้ายทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ และก็กลายเป็นหนึ่งในการสัญญาที่ดีที่สุดนะฮะประจำฤดูกาลด้วยผลงานอันโดดเด่นหรือพาทีมใหม่ประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ได้ทันที ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และที่เรากำลังพูดถึงต่อไปนี้ก็คือ 5 ดีลวันตลาดปิดที่กลายมาเป็นการสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดบนหน้าประวัติศาสตร์ของช้างพรีเมียร์ลีกมีใครกันบ้างนั้นเราไปดูกันได้เลย เริ่มจากนะผมหนึ่งกันก่อนกันแล้วกันคาร์ลอส เตเบส งานนี้ต้องบอกว่านี่เป็นดีลที่เซอร์ไพรส์คอลูกหนังทั้งโลกเลยนะฮะ เพราะหากใครติดตามเกมลูกหนังมาตั้งแต่ยุคนั้นจะทราบกันดีว่าเตเบส คือหนึ่งในเพชรเม็ดงาม ผู้มีดีกรีสูงถึง wonderkid ที่พร้อมจะก้าวขึ้นเป็นกองหน้าระดับโลกเลยทีเดียว และขณะที่สตาร์ชาวเจนไตกำลังตกเป็นข่าวลือกับทีมใหญ่ๆมากมาย จู่ๆเขาก็เซ็นสัญญากับทีมระดับกลางค่อนลงไปทางล่างของตารางคะแนนอย่างทางเวสต์แฮมด้วยค่าตัวที่คาดกันว่าน่าจะประมาณ 18 ล้านยูโร พร้อมกับเพื่อนรักอย่างทางฮาเวียร์ มาสเชราโนจะทำให้คอบอลทั้งโลกนะฮะร้อง What the fuck กันเลยทีเดียว โดยด้วยการนั้นเตเบสเนี่ยได้กลายเป็นกองหน้าขวัญใจแฟนบอลทัพขุนค้อนในเวลาอันรวดเร็ว แม้จะยิงไปเพียงแค่ 7 ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด 26 นัดในลีก แต่ฟอร์มของเขาโดดเด่นเหลือเชื่อเลยนะ และแต่ละลูกที่ทำได้ถือว่ามีความสำคัญขั้นสุดเลย เพราะช่วยให้เวสต์แฮมรอดตกชั้นอย่างปาฏิหาริย์โดยมีแต้มมากกว่าทีมอันดับที่ 18 ของตารางคะแนนเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้น อย่างไรก็ตามช่วงเวลาของเจเบสกับทางเวสต์แฮมถือว่าสั้นที่สุดนะฮะ เพราะเขาถูกปล่อยตัวไปให้กับทาง Manchester United ยืมตัวไปใช้งานในช่วงซัมเมอร์ถัดมา พร้อมขายขาดซึ่งทำเงินเข้าสโมสรได้มากมายมหาศาลกันอีกด้วยเช่นเดียวกัน จะมาคนที่ 2 ก็จะเป็นโค้ชมาเกเรเล่ โดยมิดฟิลด์ตัวรับชาวฝรั่งเศสคนนี้ใช้เวลาเพียงแค่ 3 ฤดูกาลกับทางมาดริดเพื่อจะพาตนเองนั้นก้าวเข้าสู่การเป็นนักเตะระดับโลก พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้า 2 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย และก็เมื่อรวมกับถ้วยยิบย่อยอื่นๆมากมาย เขาคนนี้คว้าแชมป์กับทัพราชันชุดขาวมากถึง 7 รายการกันเลยทีเดียว จากนั้นมาเกเรเล่ก็ตัดสินใจพาตนเองย้ายมาหาประสบการณ์ใหม่ๆกับทาง chelsea ที่เพิ่งจะได้มหาเศรษฐีอย่างทางเสี่ยหมีโรมันอาบราโมวิชเป็นเจ้าของคนใหม่พอดิบพอดี โดยที่ไม่มีใครรู้อนาคตของพวกเขา และก็เดินไปที่ทางใดนะฮะ ซึ่งมาเกเรเล่เนี่ยที่ตอนนั้นอายุ 30 ปีเต็มแล้ว ก็พกคุณภาพนักเตะระดับโลกมาใช้ในเวทีฟุตบอลอังกฤษได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิม และกลายเป็นหนึ่งในเสาหลักของทัพสิงโตคำรามได้อย่างรวดเร็ว จนกระทั่งการเข้ามาของโคเซ่ มูรินโญ่ในปีถัดมาทำให้ชีวิตของทุกคนที่อยู่ในสโมสรแห่งนี้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ซึ่งตลอดระยะเวลา 5 ฤดูกาลที่ผ่านมา มาเกเรเล่ค้าแข้งอยู่ทีมแซมฟอร์ดบริดจ์เขาทำผลงานได้โดดเด่นจนสื่อต่างชาติยกย่องมาว่า เด่นกว่าตอนเล่นกับทางมาดริดซะอีกนะ แถมยังพาทีม chelsea คว้าแชมป์ได้มากถึง 6 รายการ โดยเป็นแชมป์ทางพรีเมียร์ลีก 2 สมัย ติดต่อกันในปี 2005 และก็ 2006 ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นแอชลีย์ โค โดยงานนี้สำหรับการย้ายทีมในครั้งนี้ของทางเจ้าโคจิ๋วต้องบอกมาว่าเป็นอะไรที่ทำร้ายจิตใจแฟนบอลอาร์เซนอลขั้นสุดเลยนะ เพราะเขาคือดาวรุ่ง wonderkid ที่เติบโตขึ้นจากอะคาเดมี่โดยตรง แถมเจ้าตัวนั้นยังเป็นสาวกปืนใหญ่พันธุ์แท้ มาตั้งแต่เด็กๆอีกแล้วสำคัญคือดีลนี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง โดยเฉพาะการแอบเจรจากับลับหลังนะฮะ หลังต้นสังกัด ซึ่งทางโคยอมจ่ายเงินค่าปรับอยู่ที่ 100,000 ปอนด์เพื่อจะย้ายทีมหนีแบบไม่มีอะไรค้างคากันใจ อย่างไรก็ตามคุณภาพฝีเท้าของแบ็กซ้ายคนนี้ก็เป็นเรื่องที่คอลูกหนังทั้งโลกนั้นยอมรับ เพราะหนึ่งในคนที่ดีที่สุดในทีมชาติอังกฤษตลอด 20-30 ปี หลังสุดแบบไม่มีใครเทียบเคียงได้เลยเลยทีเดียว ซึ่งโคคนนี้ใช้เวลาอยู่ที่ chelsea นานถึง 8 ฤดูกาล ซึ่งเขาคือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ช่วยทำให้ทางทีม ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งตำนานของสโมสร ก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางโรม่าในปี 2014 โดยเขาคนนี้ก็ได้พรีเมียร์ลีก1สมัย FA คัพ4สมัย ลีกคัพ1สมัย คอมมูนิตี้ชิลด์1สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก1สมัย ยูโรปาลีก1สมัย คือถ้วยแชมป์ที่โคจิ๋วพากลับมาประดับตู้โชว์ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้บนเส้นทางการค้าแข้งของตนเองณเวลานี้ ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นหลุยส์ ซัวเรส โดยกันนี้หากถามแฟนบอล Liverpool ในยุคปัจจุบันมาว่าหากดึงกองหน้าอดีตกลับมาได้เพียงหนึ่งคนเนี่ยพวกเขาอยากได้ใครมากที่สุดเชื่อกันเลยว่า 90% จะต้องพูดถึงชื่อของหลุยส์ ซัวเรสคนนี้ออกมาอย่างแน่นอนโดยต้องย้อนกลับไปในวันที่ เคนนี่ ดักกริชกุนซือหงส์แดงขณะนั้นเปิดตัวซัวเรสฐานะกองหน้าคนใหม่ที่มีมูลค่าถึง 22.8 ล้านปอนด์แฟนบอลก็ยังไม่ให้ความสนใจมากมายสักเท่าไหร่นักเพราะดันย้ายมาพร้อมกับทางแอนดี้แคโรที่ค่าตัวสูงกว่าไปสถิติสโมสรถึง 35 ล้านปอนด์เท่านั้นเองแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปแคโรที่เป็นแฟนตั้งความหวังเอาไว้สูงลิบลิ่วกลับถอยหลังลงคลองจนฝากฝังอะไรไม่ได้อีกแล้วแต่ทางฝั่งซัวเรสนั้นกลับดีวันดีคืนยิงประตูอย่างต่อเนื่องโชว์ฟอร์มโดดเด่นจนแทบจะกลายเป็นผู้แบกทีมแทนสตีเวนเจอราร์ดไปเลยด้วยซ้ำไปในบางแมตช์จนสุดท้ายเขาก็กลายเป็นกองหน้าที่เป็นแฟนรักมากที่สุดไปโดยปริยาย น่าเสียดายนะที่ฤดูกาล 2013 ถึง 2014 Liverpool นั้นไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกมาครองได้ทั้งที่ซัวเรสนั้นระเบิดฟอร์มสุดยอดออกมาระดับที่เรียกว่ามีเท่าไหร่ใส่หมดแม็กและนั่นก็ทำให้ความอดทนของเขาหมดลงจนตัดสินใจย้ายไปค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณราว 75 ล้านปอนด์พร้อมสลักคำว่าตำนานเอาไว้ในใจเดอะค็อปทุกคนเลยนะ กราคูดอดีตแข้งตำนานบริบาลสีฟ้าออกโรงยกย่องเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กของทาง Liverpool มาว่าเป็นผู้เล่นกองหลังที่เก่งมากในระดับที่หาได้เพียงแค่หนึ่งคนต่อหนึ่งยุคสมัยเท่านั้น โดยในเกมที่ทาง Liverpool เสมอกับทาง chelsea ในคืนวันเสาร์ผมมีความสุขมากเลยนะที่ได้เห็นเฟอร์จิล ฟานไดค์ยิงไกลนอกกรอบเขตโทษจนเกือบได้ประตูน่าเสียดายที่แบนดี้พุ่งตัวเซฟเอาไว้ได้ทันครุกได้กล่าวและเมื่อประเมินจากการเล่นตลอด 2-3 นัดที่ลงเล่นตัวจริงครบ 90 นาทีมันเป็นเครื่องช่วยยืนยันมาว่าฟานไดค์สลัดอาการบาดเจ็บหัวเข่าออกไปเต็ม 100% แล้ว ถึงแม้หลายคนจะบอกว่าจุดอ่อนของปราการหลังชาวเนเธอร์แลนด์คนนี้คือยังวิ่งได้ไม่เร็วเหมือนเดิมเหมือนช่วงตอนที่ยังไม่เจ็บแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะเขายังทางบอลดีบัญชาการเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นยกระดับคุณภาพของเพื่อนคนอื่นนั้นให้สูงตามขึ้นไปด้วยพร้อมกันหมดเลยแต่อีกอย่างที่น่าประทับใจก็คือเขามีส่วนร่วมกับเกมรุกของทาง Liverpool เยอะมากไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลสั้นยาวการเติมขึ้นมาลุ้นทำประตูจากลูกตั้งเตะรวมถึงช็อตยิงไกลที่ผมพูดถึงตอนแรกฉะนั้นไม่ต้องสงสัยอะไรเลยอีกแล้วกองหลังเก่งระดับนี้มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในหนึ่งยุคสมัยอย่างแน่นอนครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ